สวัสดีครับ โปสเตอร์ขายหนังวันนี้ มาในหนังที่กำลังจะเข้าดีกว่านะครับ อ่าเร็วๆนี้นะ Moana สอง โปสเตอร์ตัวนี้ ผมชอบมากลักษณะอย่างนี้นะครับ ลักษณะเหมือนกับเอาส่วนประกอบในหนัง มาทำเป็นตัวเลข อันนี้เราเห็นอยู่แล้วว่าเป็นเลขอะไรครับ เลขสอง และไอ้ที่มันเป็น เลขสองเนี่ย ก็คืออาวุธประจำกายของตัวละครใช่ไหมเหมือนขอเบ็ดเนี่ย ก็เป็นหัวเลขสองซะ นะไม้พายก็เป็นหางเลขสองซะ แล้วก็มีเจ้าหญิงไดอาน่า เออไม่ใช่ไดอาน่าเจ้าหญิงอะไรล่ะ อ่า ซึ่งเป็นนางเอกจำชื่อไม่ได้ นะครับอยู่ตรงกลาง นะเป็นตัวเชื่อมระหว่าง ตะขอเนี่ยกับไม้พาย และมีแสงเจิดจ้าที่เป็นดวงอาทิตย์ นะอยู่ใกล้ๆกับดวงอาทิตย์ นะ ที่ส่องอะไรดวงอาทิตย์มานะครับ เจ้าหญิงให้รู้ว่าเธอจะไปผจญภัย ในที่อันแสนไกลครั้งที่สอง นะ และ อยู่ที่ชายหาด ที่มีต้นมะพร้าวแน่นอนว่าเราได้เห็นความสวยงามของชายหาดและท้องทะเลแน่นอน นะครับ แล้วก็มี ที่สำคัญตัวนี้คือโดดเด่นที่สุดคือเนี่ย ตะขอกับไม้พายนี่แหละ นะครับยี่สิบแปดพฤศจิกาปลายเดือนนี้เราจะได้ดู นะ การผจญภัยทั้งสอง ของทั้งสองคนเนี่ย มันจะสนุกสนานแค่ไหน นะจะไป ในที่อันไกลโพ้นไหม ที่อันไกลโพ้นเนี่ยในที่นี้ก็คือ ตัวละครของเจ้าหญิง ใช่ไหมครับที่อยู่ไกลๆอ่ะตัวเอกอ่ะ มันอยู่ใน ที่ไกลโพ้น นะ ที่เธอจะไปผจญภัย นะมันอยู่ไกลๆเลย แต่ว่าเธอจะต้องไปเจอกับอะไรล่ะ ชวนให้เรามาดูอ่ะ เหมือนกับตัวนี้เป็นน่าจะเป็นโปสเตอร์แรกๆเหมือนกับบอกว่าเนี่ย เรื่องนี้จะมาแล้วนะ ในเร็วๆนี้ เจ้าหญิงยังอยู่ไกลอยู่เห็นไหมครับแต่เลขสองมาแล้ว นะ เลขสองที่เป็นองค์ประกอบของหนัง นะครับไม่ได้เขียนเป็นสองตรงๆและก็ไม่ได้เขียน ตัวหนังสือโมอาน่าเลย แค่เราเห็นนี่ อุปกรณ์ประกอบของเขาอุปกรณ์ที่เขาใช้ในหนัง นะ ก็รู้แล้วว่าหนังเรื่องนี้คือเรื่องอะไร นะครับ เป็นโมอาน่า โดยที่ไม่เราไม่คิดถึงเรื่องอื่นเลย เพราะอะไรครับเพราะตะขอ ตะขอเหมือนเบ็ด เหมือนเบ็ดแต่ก็เหมือนหางปลานะผมว่า เนี่ยไม่รู้มันเป็นตะขอเบ็ดหรือตะขอหางปลากันแน่แต่กับไม้พายเนี่ยอาวุธคู่กายของทั้งสองเลย นะ เนี่ย โดยเฉพาะตะขอใช่ไหมครับตะขอนี่จะเป็นชัดเจนที่สุดว่าเป็น เป็นสัญลักษณ์ของหนังเลยก็ว่าได้ผมว่า และหนังเรื่องนี้เนี่ยตัวเอกที่เป็นพระเอกไม่ต้องได้หล่อด้วย ไม่จำเป็นต้องหล่อต้องหุ่น smart อะไร ใหญ่เป็นยักษ์ปากกลัน นะนางเอกก็เป็นแบบ ลาติน ชาวเลฮาวายอะไรเงี้ย ผิวคล้ำ เนี่ยขายหนังได้ผมว่าเรื่องนี้มีสิทธิ์เป็นพันล้านอีกเรื่องหนึ่งเลย นะครับเรามาดูกัน ว่าผมจะคาดการณ์ถูกไหม นะครับ ผมว่าหนังเรื่องนี้พันล้านทั่วโลกแน่นอน พี่น้องว่าโปสเตอร์นี้เห็นครั้งแรกขายไหม พี่น้องคิดถึงเรื่องโมอาน่าเลยไหมเห็นปุ๊บคิดถึงโมอาน่าเลยไหม อ่าเนี่ยผมว่า น่าจะเป็นโปสเตอร์แรกๆด้วย นะครับมีความเห็นยังไง คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฤทธิ์ผู้ใดใจบันเทิงด้วย ครั้งต่อไปจะมีโปสเตอร์เรื่องอะไรมาเดี๋ยวจะมาฝากอีกทีหนึ่งนะครับสวัสดีครับ